นายโชตินรินทร์ เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร แต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกลายผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัดชุมพร ซึ่งคณะกรรมการได้คัดเลือก ลายพุทธรักษา ดอกไม้ประจำจังหวัดชุมพร เป็นลายผ้าอัตลักษณ์จังหวัดชุมพร เพื่อจัดทำหนังสือ ภูผาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากล เนื่องในโอกาสที่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมพรรษา 90 พรรษา ในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 วิสาหกิจชุมชนหม่อนไหมบ้านป่ากล้วย ได้ทอผ้าไหมมัดหมี่ ลายพุทธรักษา นางประวีริสา เกิดสม ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดชุมพร นางวาสนา ปัจฉิมเพชร รองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดชุมพร และคณะ เข้าเยี่ยมชมวิสาหกิจชุมชนกลุ่มหม่อนไหมบ้านป่ากล้วย หมู่ที่ 12 ตำบลนาสัก อำเภอสวี จังหวัดชุมพร ณ ที่ทำการกลุ่ม ในการเยี่ยมชมในครั้งนี้ได้ร่วมกิจกรรมการสาวไหม ย้อมสีเส้นไหมจากต้นมะเดื่อชุมพร ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัด ให้สีชมพูอมแดง และร่วมทอผ้าลายพุทธรักษา ซึ่งเป็นลายอัตลักษณ์ของจังหวัดชุมพร